เฉลยข้อสอบ PAT สองนะครับ เป็น part ฟิสิกส์ สอบไปเมื่อเดือนเมษาปี ห้าเจ็ด นะครับ เป็นข้อที่ ห้าสิบสาม โจทย์มีอยู่ว่าหากพิจารณารถยนต์ทั้งคันรวมทั้งล้อรถเป็นระบบเดียวกัน แรงใดต่อไปนี้ที่ทำให้ระบบรถยนต์นี้เคลื่อนที่ด้วยความเร่งไม่ต้องพิจารณาแรงต้านอากาศนะครับ นะครับ ก็คือข้อนี้ก็มีอยู่ว่าโจทย์ปัญหามีอยู่ว่ารถล้อแล้วก็เพลาเนี่ยอุปกรณ์ชิ้นส่วนทุกอย่างในรถยนต์เนี่ยเราถือว่ามันเป็นระบบเดียวกัน เพราะฉะนั้นนะครับโจทย์ถามว่าอะไรล่ะที่จะทำให้นะครับแรงใดที่ทำให้รถยนต์เนี่ยเคลื่อนที่ ด้วยความเร่งนะครับ ความรู้ที่จะต้องนำมาจัดการกับข้อนี้ก็คือว่า นะครับเราจะต้องรู้ว่าโน้ตไว้นิดนึงว่า แรงที่จะทำให้ระบบเคลื่อนที่ ให้ระบบ เคลื่อนที่ ด้วยความเร่ง ต้องเป็นนะครับต้องเป็น แรงจาก ภายนอก ระบบเท่านั้น นะครับต้องเป็นแรงจากภายนอกระบบเท่านั้นนะครับ keyword ก็คือต้องเป็นแรงจาก ภายนอกระบบนะครับภายนอก นะครับ keyword สำคัญก็คือตัวนี้แรงจากภายนอกนะครับ ที่จะทำให้ระบบเนี่ยมัน เคลื่อนที่ด้วยความเร่งได้ ยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างยกตัวอย่าง สมมุตินะครับสมมุติมีถังใบหนึ่ง นะครับ เป็นเป็นเป็นตู้ เป็นกล่องเป็นตู้เป็นตู้ปิดเลยอะตู้กระจกที่มี มีโมเลกุลของอากาศเนี่ยอยู่ด้านในนะครับมีโมเลกุลของอากาศอยู่ด้านใน นะครับ ซึ่งโมเลกุลของอากาศเหล่านี้เนี่ยนะครับสมมุติอันนี้เป็นกล่องนะครับเป็นกล่อง ข้างด้านในเนี่ยมีโมเลกุลของอากาศ โมเลกุลของอากาศเหล่านี้นะครับมันเคลื่อนที่ เด้งไปเด้งมานะครับกระทบผนังบ้างกระทบกันเองบ้างมันก็เคลื่อนที่ไปเคลื่อนที่มาด้วยความเร่งตลอดเวลา นะครับการกระทบกันเนี่ยมันจะก่อให้เกิดความเร่งนะครับความเร็วมันจะเปลี่ยนพอกระทบกันเนี่ยทิศทางของการเคลื่อนที่เปลี่ยนความเร็วก็เปลี่ยนก็จะเกิดความเร่งเพราะฉะนั้นในการเคลื่อนที่ของโมเลกุลของสมมติเป็นโมเลกุลของแก๊สที่อยู่ด้านในเนี่ย มันจะเคลื่อนที่ด้วยความเร่งตลอดเวลาเลยนะครับมันจะเคลื่อนที่ด้วยความเร่งตลอดเวลาทีนี้ ในเมื่อโมเลกุลของอากาศที่อยู่ในกล่องเนี่ยมันเคลื่อนที่ตลอดเวลานะครับ มันมีแรงกระทำตลอดเวลา แล้วทำไมมันไม่ทำให้กล่องอันเนี้ยเคลื่อนที่ด้วยนะครับ เราเคยเห็นไหม กล่องแล้วก็อัดอากาศไว้ด้านในนะครับ อัดอากาศไว้ด้านใน แล้วตั้งไว้เฉยๆ แล้ววันดีคืนดีมันเคลื่อนที่ เคลื่อนที่เองมีไหมไม่เคยไม่มีนะครับ ปัญหามีอยู่ว่าทำไมแรงของอนุภาคเหล่านี้มันไม่ทำให้กล่องเนี่ยมันเคลื่อนที่นะครับ มันไม่ทำให้กล่องมันเคลื่อนที่ คำตอบก็คือว่า ถ้าเกิดเราพิจารณาระบบทั้งอนุภาคทั้งหมดแรงจากอนุภาคทั้งหมดเนี่ยเป็นระบบระบบหนึ่งนะครับ กล่องก็พิจารณาเป็นระบบหนึ่งนะครับ ทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ในระบบนะครับ ทั้งกล่องทั้งอนุภาคเนี่ยมันอยู่ในระบบ นะครับ อันนี้มันอยู่ในระบบ แรงที่กระทำในต่ออนุภาคเนี่ยเป็นแรงภายในระบบนะครับ แรงภาย ใน ระบบ ซึ่งแรงภายในระบบนี้นะครับ จากประสบการณ์เนี่ยเราเห็นแล้วว่ามันไม่ทำให้กล่องเคลื่อนที่นะครับ แล้วแรงอะไรล่ะที่ทำให้กล่องเคลื่อนที่นะครับ ถ้าเกิดเราจะอยากต้องการให้มันเคลื่อนที่เนี่ยเราก็ต้องผลักมัน ออกแรงผลักถูกไหมครับ ซึ่งแรงที่จะทำให้กล่องเคลื่อนที่อันเนี้ยแรงผลักอันเนี้ยมันคือแรงภายนอกนะครับ แรงภายนอก นะครับ แรงภายนอกที่จะทำให้กล่องเนี่ยมันเคลื่อนที่ด้วยความเร่งได้ นะครับ จะต้องมีออกแรงผลักภายนอกนะครับ ไม่ใช่แรงภายในที่อยู่ในในตัวกล่องที่อยู่ในตัวระบบนะครับ ฉันใดก็ฉันนั้นนะครับ เปรียบเทียบกัน ในระบบที่เป็นรถยนต์เนี่ย ชิ้นส่วนอะไรต่างๆนะครับ ล้อเอยเพลาเอย อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ มันเป็นส่วนหนึ่งของระบบนะครับ เราพิจารณาว่ามันอยู่ภายในระบบ คราวนี้แรงที่เกิดขึ้นภายในชิ้นส่วนเหล่านี้นะครับ มันจะไม่ทำให้รถเคลื่อนที่ นะครับ มันจะไม่ทำให้รถเคลื่อนที่ สิ่งที่จะทำให้รถเคลื่อนแรงที่จะทำให้รถเคลื่อนที่ได้ จะต้องเป็นแรงที่มาจากภายนอกเท่านั้นนะครับ จะต้องเป็นแรงที่มาจากภายนอกเท่านั้น เราก็ลองพิจารณารถคันหนึ่งนะครับ รถคันหนึ่ง แรงอะไรล่ะที่เป็นแรงที่มาจากภายนอกบ้างนะครับ แรงจากเพลาล้อถูกไหมนะครับ เพลาล้อก็เป็นส่วนหนึ่งของรถนะครับ เป็นภายใน เพลาล้อเนี่ยถือว่าเป็น ส่วนหนึ่งของรถรถนะครับ เป็นภายในระบบ เป็นแรงภายในระบบ ก็ไม่ทำให้รถเนี่ยเคลื่อนที่นะครับ แรงจากน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ น้ำมันเชื้อเพลิงก็เป็น ชิ้นส่วนหนึ่งในรถนะครับ น้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยก็ยังอยู่ภายในระบบ แรงที่เกิดจากน้ำมันเชื้อเพลิงก็เป็นแรงภายในระบบนะครับ ก็ไม่ทำให้รถเคลื่อนที่ นะครับ อ่ะมาถึงแรงสุดท้าย แรงเสียดทานระหว่างล้อกับพื้นถนน แรงเสียดทานระหว่างล้อกับพื้นถนน เป็นแรงภายในระบบหรือแรงภายนอกระบบครับ คำตอบคือเป็นแรงภายนอกระบบนะครับ อันนี้ภายนอกระบบ โอเค แล้วเรารู้ว่าแรงภายนอกระบบเท่านั้นที่จะทำให้ระบบเนี่ยมีการเคลื่อนที่ด้วยความเร่งนะครับ เมื่อระบบคือรถแรงภายนอกรถเท่านั้นที่จะทำให้รถเคลื่อนที่ เพราะฉะนั้นก็ตอบข้อที่สามนะครับ ถูกไหมครับ โอเค เพราะฉะนั้นข้อนี้จบนะครับ ตอบข้อที่สาม แรงเสียดทานระหว่างล้อกับพื้นถนน แรงเสียดทานเนี่ยเป็นแรงภายนอกนะครับอ่า โอเค จบแค่นี้ แต่ทีนี้ขอขยายความนิดนึง ขอชี้ให้เห็นนิดนึงว่าแรงเสียดทานเนี่ยมันเป็นแรงภายนอกยังไงนะครับ ก็อย่างที่บอกไปว่า เรา นำข้อสอบมาเฉลยครั้งนี้นะครับ ไม่ได้เฉลยเอามัน หรือว่าไม่ได้เฉลยเพื่อเรามุ่งทำข้อสอบไปสอบอย่างเดียว แต่ว่าเฉลยให้เราเนี่ยได้ความรู้จากปัญหาในข้อสอบเหล่านี้ด้วยนะครับ เราจะเฉลยกันให้ตรงคอนเซ็ปต์ ให้ถูกต้องตามหลักการฟิสิกส์ที่แท้จริงนะครับ ไม่มั่วนะครับ ไม่ ไม่เฉลยลวกๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะ จะเต็มที่กันนิดนึง อาจจะยาวนิดนึงนะครับ ไม่เบื่อ ถ้าเกิดใครเบื่อก็ ตัดส่วนนี้ทิ้งไปแล้วกัน เพราะว่าเฉลยเมื่อกี้มันก็จบไปแล้วว่าเราตอบข้อสามนะครับ จากนี้ไปเนี่ยจะขอแทรก ชี้ให้นิดนึงว่าแรงเสียดทานเนี่ยมันเป็นแรงภายนอกระบบได้ยังไงนะครับ ทำไมถึงเราคิดว่าแรงเสียดทานเนี่ยเป็นแรงภายนอกระบบ เราคิดอย่างดูอย่างเงี้ยครับ มีล้อรถยนต์นะครับ ล้อรถยนต์ แรงภายในรถยนต์เนี่ย แรงจากล้อและเพลา แรงจากน้ำมันเชื้อเพลิง ว่าแรงที่เกิดจากอะไรก็แล้วแต่ละในอุปกรณ์ในชิ้นส่วนรถเนี่ย มันจะทำให้ล้อหมุน ถูกไหมครับ มันจะทำให้ล้อหมุน สมมติล้อหมุนมาด้านเนี้ยนะครับ ไอ้หน้าล้อผิวล้อด้านเนี้ย มันก็ ออกแรงนะครับ มันก็ออกแรง ดัน ดันพื้นนะครับ มันออกแรงดัน ดันพื้นดินเนี่ย ไปด้านหลังนะครับ ไปด้านหลัง แต่ทีนี้ล้อเนี่ยมันขรุขระถูกไหมมันทำด้วยยางแล้วมันมีดอกยางด้วยนะครับ แล้วก็พื้นดินเนี่ยมันพื้นดินหรือพื้นถนนเนี่ย เมื่อเจอกับผิวล้อเนี่ยมันเกิดแรงเสียดทานแน่นอนนะครับ มันเกิดแรงเสียดทานแน่นอน เมื่อล้อออกแรงผลักดินไปด้านหลังนะครับ ผลักดินไปด้านหลัง เจ้าแรงเสียดทานเนี่ยมันก็จะออกแรงดันไป ฝั่งตรงข้ามนะครับ แรงเสียดทานก็จะออกแรง ดันไปข้างหน้านะครับ ครับแรงเสียดทานก็จะดันออกแรง ออกแรงดันไปข้างหน้านะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นแรงเสียดทานเนี่ยมันคือแรงระหว่างผิวล้อกับพื้นดินถูกไหมครับ มันคือแรง แรงต้านระหว่างผิวล้อกับพื้นดินนะครับ มันคือ มันก็คือ จากตรงนี้จะเห็นว่ามันก็คือแรงภายนอกนั่นเอง แล้วแรงภายในคือแรงภายในก็คือแรงจากล้อ F ตัวนี้คือแรงที่เกิดจากล้อเนี่ยอันนี้แรงภายใน แต่แรงเสียดทานที่เกิดจากพื้นถนนกับล้อเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นแรงภายนอกละนะครับ ถือว่าเป็นแรงภายนอกที่จะขับเคลื่อนล้อรถเนี่ยให้มัน ขับเคลื่อนรถเนี่ยให้มันไปข้างหน้าด้วยความเร่งนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเห็นได้ว่า แรงเสียดทานเนี่ยเป็นแรงภายนอกนะครับ โอเค